สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวโซนิก 125 cc นะครับ ยังแต่งไม่สวยนะครับ ตอนนี้รถมันพังนะฮะ ก็เลยมารีวิวให้ดูนะครับ ว่าผมจะแต่งยังไง ว่า ผมจะแต่งยังไง <laughs> จะแต่งไงพูดตามไปกันว่าผมจะแต่งแบบยังไงนั่นแหละครับ ก็อย่าลืมกดติดตามผมไว้นะครับ ผมก็จะมารีวิวแบบสั้นๆนะครับ นิดหน่อยก็มันแต่งไม่ได้เยอะนะครับ เป็นโซนิกตัวใหม่นะฮะ โซนิกตัวใหม่นะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก เริ่มจากล้อหน้าก็มีกันโช้คนะครับกันโช้คเป็นกันโช้คทองนะฮะก็ กระบอกโช้คไม่ใช่กันโช้คกระบอกโช้คทองนะครับ แล้วก็เป็น กันโช้คเดิมนะฮะแล้วก็มาเป็นล้อ เป็นล้อสีเขียวนะครับ แล้วก็มาเป็นน็อตทองเอ้ยไม่ใช่น็อตทองน็อตหกเหลี่ยมนะครับ15ตัวนะฮะ ก็เป็นลายไทยนะครับ เป็นลายไทยตัวนี้ก็เป็นน็อตทองนะฮะเกียร์เป็นเกียร์เดิมครับผมคันสตาร์ทเป็นคันสตาร์ทของแดดนะฮะเป็นเลด นะครับ ก็ไม่มีอะไรนะฮะท่อเป็น ท่อไนนะฮะท่อไนตัวนี้ซื้อมา 490 บาทนะครับ ตัวนี้เป็นคอท่อ ดำนะแต่จริงๆ <laughs> ซื้อมาเป็นคอท่อแต่งนั่นแหละเป็นคอท่อป้องอ้อยนะมันดำหมดแล้ว นะครับ ซื้อมาประมาณ400นะครับ แล้วก็พักเท้าเป็นพักเท้าเดิมแต่ตัวนี้เจาะนะครับ คาบูนะฮะเปิดกองเป็นคาบูโซนิกนะครับไม่รู้เห็นเปล่าแต่เปิดตรงนี้ดู ไม่รู้เห็นไหม โอ้มืดตึ๊บเลย นะเป็นคาบูโซนิกนะครับแต่เปิดกองนะฮะก็เปลี่ยนเป็นปอกไม้นี่ก็ เป็นของสีเลดเป็นสีฟ้านะครับ แล้วก็ใส่กระจก ประกับมือตัวนี้ซื้อมา350นะครับ แล้วก็มีอะไรอีกไหมไม่มีแล้วนะแล้วก็ หมดแล้วละครับ ก็มาเป็นน็อตทองนะน็อตทองมีไม่กี่ตัวครับผม นะฮะน็อตทองมีไม่กี่ตัวแล้วก็เป็นเบรกนะฮะตัวนี้ตรงนี้ยางรั่วนะครับ ยางรั่วเป็นยางใหญ่นะครับ นะฮะก็ไม่มีอะไรละ นะครับ ก็มีอยู่แค่นี้นะฮะ ก็ตอนนี้ก็ยังแต่งไม่สวยนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามผมไว้นะ ผมจะอัพลงเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดผมรีวิวหรือว่าผมซื้ออะไหล่โซนิกตัวไหนมาใส่นะครับ ผมก็จะมาบอกราคาด้วยนะฮะก็อย่าลืมกดติดตามผมไว้นะครับ นี่มีน้ำมันรั่วจากคาบูด้วยนะครับ ดูไว้ <laughs> ตัวนี้รถผมซื้อมา 15,000นะครับ ซื้อมา 15,000นะเครื่องก็ยังไม่ดีครับผม แล้วก็ฝาแต่ครอบหม้อน้ำนะครับ ตัวนี้ซื้อมา150 บาทนะครับสีเลด นะฮะก็มา ฟังเสียงแป๊บนึงเพราะเครื่องมันดังอยู่แล้วแหละ นะครับ ก็ เดี๋ยว สตาร์ทดู โอ้โห แบบนี้ นี่นะครับ เสียง ฟังเสียงเครื่อง มีการดังนะครับ มีแคมบนสึกตัวหนึ่งนะฮะ แล้วก็โซ่ลิ้นดังนะครับ มีอยู่แค่นี้นะฮะ ครับผมตัวนี้ก็3นาทีแล้วนะครับ ก็ผมขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะฮะก็อย่าลืมกดติดตามผมไว้นะฮะย้ำหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมารีวิวอะไหล่โซนิก สวยๆแต่งๆมาให้ดูนะครับขอบคุณมากครับที่รับชม